สงบ 1. รักษาระยะห่างจากคนที่ไม่มีวันยอมรับว่าตนผิด และพยายามทำให้คุณรู้สึกว่านั่นเป็นความผิดของคุณเสมอ 2. ไม่มีอะไรเป็นการส่วนตัว การไม่เก็บเอาสิ่งต่างๆ มาเป็นการส่วนตัวทำให้มีอิสระมาก มีใครไม่ชอบคุณหรอ โอเค มีคนตัดสินคุณอยู่หรอ แล้วไง มีใครไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณอีกต่อไปแล้วหรอ bye bye เสียเวลาไปมากเกินไปกับการกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ในขณะที่ความจริงแล้ว คุณคือผู้สร้างชีวิตของตัวเอง 3. ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นคือความสงบภายใน ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไรในชีวิต และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จิตใจของคุณควรสงบนิ่ง ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม 4. คุณปล่อยให้คนอื่นเข้ามาครอบงำจิตใจคุณมากเกินไป การหาสมดุลระหว่างการเปิดรับคำแนะนำจากคนอื่น กับการลังเลใจเป็นเรื่องยาก เมื่อคุณต้องการเอาใจทุกคนในชีวิต คุณกลับทำลายความรู้สึกมีค่าในตัวเองเสียเอง มันเป็นรูปแบบหนึ่งของความทุกข์ 5. สามารถมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำเดือดได้ เช่นเดียวกัน คุณไม่สามารถมองเห็นความจริงในสภาวะแห่งการโกรธ เมื่อน้ำสงบลง ความแจ่มใสก็จะมาเยือน 6. คุณจะไม่มีวันเป็นอิสระได้เลย จนกว่าคุณจะปลดปล่อยตัวเองจากคุกแห่งความคิดเท็จของตัวคุณเอง 7. หากคุณเลือกชีวิตที่เรียบง่าย อย่าทำเป็นอวดอ้าง ถ้าอยากใช้ชีวิตที่เรียบง่าย จงทำอย่างเงียบๆเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อคนอื่น จิตใต้สำนึกและจิตสำนึก จิตใจของคุณเองทำงานอย่างไร คุณมีจิตใจ และคุณควรเรียนรู้ที่จะใช้มัน จิตใจของคุณมีสองระดับ คือระดับจิตสำนึก หรือระดับเหตุผล และระดับจิตใต้สำนึก หรือระดับไร้เหตุผล คุณคิดด้วยจิตสำนึก และสิ่งที่คุณคิดเป็นประจำ จะซึมซับลงสู่จิตใต้สำนึก ซึ่งจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขึ้นตามธรรมชาติของความคิดของคุณ จิตใต้สำนึกคือบ่อกเกิดของอารมณ์ และจิตใจที่สร้างสรรค์ ถ้าคุณคิดดี ความปรารถนาดีจะตามมา ถ้าคุณคิดชั่ว ความชั่วก็จะตามมา นี่คือวิธีการทำงานของจิตใจ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ เมื่อจิตใต้สำนึกยอมรับความคิดใดความคิดหนึ่ง มันก็จะเริ่มลงมือทำ ความจริงที่น่าสนใจและลึกซึ้งก็คือ กฎของจิตใต้สำนึกนั้นใช้ได้กับทั้งความคิดดีและไม่ดี กฎนี้เมื่อนำไปใช้ในทางลบ จะเป็นสาเหตุของความล้มเหลว ความหงุดหงิดและความทุกข์ อย่างไรก็ตาม เมื่อความคิดของคุณเป็นนิสัยและสอดคล้อง คุณจะพบกับความสมดุลทางการและความเจริญ ความสงบสุขของจิตใจ และร่างกายที่แข็งแรงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคุณเริ่มคิดและรู้สึกในทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะอ้างอะไรในใจ และรู้สึกว่าเป็นความจริง จิตใต้สำนึกของคุณจะยอมรับและนำสิ่งนั้นมาสู่ประสบการณ์ของคุณ ก้าวมาทางนี้เพื่ออิสรภาพจากความกลัว จงทำสิ่งที่คุณกลัวที่จะทำ แล้วความตายของความกลัวก็จะมาถึงอย่างแน่นอน พูดกับตัวเอง และตั้งใจจริงว่า ฉันจะเอาชนะความกลัวนี้ แล้วคุณก็จะทำได้ ความกลัวคือความคิดเชิงลบในจิตใจคุณ จงแทนที่มันด้วยความคิดเชิงสร้างสรรค์ ความกลัวฆ่าคนไปหลายล้านคน ความมั่นใจยิ่งใหญ่กว่าความกลัว ไม่มีอะไรทรงพลังไปกว่าศรัทธาในพระเจ้าและความดีงาม ความกลัวคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ความกลัวอยู่เบื้องหลังความล้มเหลว ความเจ็บป่วย และความสัมพันธ์อันเลวร้ายระหว่างมนุษย์ ความรักขับไล่ความกลัวออกไป ความรักคือความผูกพันทางอารมณ์ที่มีต่อสิ่งดีๆในชีวิต จงรักความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความยุติธรรม ความปรารถนาดี และความสำเร็จ จงมีชีวิตอยู่ด้วยความหวังที่เปี่ยมล้นอย่างดีที่สุด แล้วสิ่งที่ดีที่สุดจะมาหาคุณอย่างแน่นอน ตอบโต้ข้อเสนอแนะที่ทำให้เกิดความกลัวด้วยสิ่งที่ตรงกันข้าม เช่น ฉันร้องเพลงได้ไพเราะ ฉันมีจิตใจสงบ เยือกเย็น 11. เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ในวันนี้ก่อน เพราะพรุ่งนี้คุณอาจไม่มีมัน ทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว 12. คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะควบคุมความสนใจของคุณ ให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทพลังงานและเวลาให้กับมัน 13. การเก็บความขุ่นหมองไว้อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคุณ ลองให้อภัยผู้อื่น และปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น 14. สะท้อนสิ่งที่คุณปรารถนาจะได้รับ หากคุณต้องการความรัก จงมอบความรัก หากคุณต้องการความจริง จงพูดความจริง หากคุณต้องการความเคารพ จงให้ความเคารพ สิ่งที่คุณให้ออกไปจะกลับคืนมาหาคุณ 15. อิสรภาพในการเลือกทัศนคติ แม้ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด แฟรงเคิลต่างแย้งว่า มนุษย์ยังคงมีอิสรภาพในการเลือกทัศนคติของตนเอง คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ แต่คุณสามารถควบคุมวิธีตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้ 16. พลังและความคิดใด ๆ ก็ตามที่คุณส่งออกไปให้กับจักรวาล คุณจะได้รับกลับมา ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม 17. การสร้างสรรค์ ชีวิตจะไม่เกิดขึ้นกับคุณคนเดียวเท่านั้น คุณต้องดำเนินการ และทำให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้น ไม่ใช่รอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหวังไว้อย่างน่าอัศจรรย์ 18 กฎแห่งความถ่อมตัว มีสติยอมรับ และเข้าใจว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นผลจากการกระทำในอดีตของคุณ 19 การเจริญเติบโต ควบคุมตัวเองไม่ใช่ผู้อื่น และมุ่งเน้นไปที่การเติบโตส่วนตัวของคุณ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง 20. ความรับผิดชอบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันเกิดขึ้นเพราะคุณ และคุณต้องเป็นเจ้าของมัน คุณคือตัวเลือกที่คุณเลือก 21. การเชื่อมโยง อดีต ปัจจุบัน และอนาคตของคุณ ทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน การกระทำในอดีตของคุณกำหนดว่าคุณเป็นใครในวันนี้ และปัจจุบันของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเป็นใครในวันพรุ่งนี้ 22. มุ่งเน้นไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งทีละอย่าง ตราบใดที่คุณมุ่งเน้นไปที่คุณค่าทางจิตวิญญาณ คุณจะไม่มีความคิดโลภและความคิดเชิงลบใด ๆ เลย 23. การให้และการต้อนรับ จงอุทิศสิ่งที่คุณเชื่อมั่นอย่างจริงจัง เข้าใจและยอมรับว่าการกระทำของคุณ สะท้อนความเชื่อโดยธรรมชาติของคุณ 24. การมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันคือหนทางเดียวที่จะมีความสุขอย่างแท้จริง การยึดติดกับอดีต และหมกมุ่นอยู่กับอนาคต มีแต่จะทำให้คุณไม่มีความสุข 25. ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเรียนรู้บทเรียนและเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังเติบโตอยู่ 26. ความสำเร็จต้องอาศัยความอดทน การทำงานอย่างหนักอย่างสม่ำเสมอ และความมั่นใจว่าจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายามของคุณ 27. ไม่ว่ามากหรือน้อย การมีส่วนร่วมของคุณล้วนมีอิทธิพลต่อจักรวาล การกระทำเชิงบวกของคุณ จะนำพาพลังงานเชิงบวกเข้ามาในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น 18. ไทยและอุบ 18. สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ 1. ความเชื่อของคุณ 2. ทัศนคติของคุณ 3. รายได้ของคุณ 4. ความคิดของคุณ 5. มุมมองของคุณ 6. ว่าใครเป็นเพื่อนของคุณ 7. คุณอ่านหนังสือประเภทใดบ้าง 8. คุณออกกำลังกายบ่อยครั้งเพียงใด 9. ประเภทของอาหารที่คุณรับประทาน 10. คุณเสี่ยงกี่ครั้ง 11. คุณตีความสถานการณ์อย่างไร 12. ว่าคุณขอความช่วยเหลือหรือไม่ 13. คุณฝึกฝนการแสดงความกตัญญูบ่อยครั้งเพียงใด 14. จำนวนความพยายามที่คุณทุ่มเทลงไป 15. คุณคิดถึงอดีตบ่อยครั้งเพียงใด 16. คุณใช้เวลากังวลไปมากเท่าไหร่ 17. คุณใช้จ่ายและลงทุนเงินของคุณอย่างไร 18. ว่าคุณจะพยายามอีกครั้งหลังจากความล้มเหลวหรือไม่ 19. คุณชื่นชมในสิ่งที่คุณมีไม่แค่ไหน คุณจะขมขื่นหรือจะดีขึ้น ง่ายแค่นั้น คุณจะยอมรับสิ่งที่ได้รับ และปล่อยให้มันทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น หรือจะปล่อยให้มันบั่นทอนคุณลง ทางเลือกไม่ใช่ของโชคชะตา แต่มันเป็นของคุณ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ อย่าเลือกพยายาม ทำให้ช่วงที่เหลือของชีวิตเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ กรรม สุดท้ายแล้วคุณจะต้องจ่ายราคาสำหรับวิธีที่คุณปฏิบัติต่อผู้อื่น 32. เราไม่มองโลกตามที่มันเป็น แต่เรามองอย่างที่เราเป็น